นายชัยพรแพรพิรมรัตน์นะคะนายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงมาหาไรตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีการมั่วสุมกันจำนวนมากเมื่อไปถึงเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้กระจายกำลังเข้าตรวจสอบภายในผับดังกล่าวทันทีก็พบนักท่องเที่ยวราตรีชายหญิงกว่า300 คนกำลังเต้นกันอย่างเมามันค่ะกับเสียงดนตรีที่ดังกระหึ่มเลยเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวสั่งให้หยุดดนตรีพร้อมกับเปิดไฟทันทีโดยกันไม่ให้ทุกคนออกจากผับแล้วก็ทำการตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจดูอายุของนักท่องเที่ยวค่ะ จากการตรวจสอบนะคะนักเที่ยวทั้งหมดก็พบว่ามีปัสสาวะสีม่วงในจำนวน18รายแล้วก็พบว่ามีอายุต่ำกว่า20ปีจำนวน48คนจึงควบคุมตัวพร้อมผู้ดูแลสถานบันเทิงดังกล่าวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะไปบุกค้น 15 จุดพัทยาเกาะล้านทลายยานรกแฮปปี้วอเตอร์ผสมน้ำดื่มกินได้หลังระบาดหนักลอบขายกันอย่างโจ๋งครึ่มเลยนะคะตามสถานบันเทิงนักท่องราตรีติดกันงอมแงมสามารถจับกุมตัวนายสรายุทธหรืออ้นบุญมาลีอายุ 28 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ 128/2565 ข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครองเพื่อการค้าร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประเภท 2 เคตามีนเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมไปถึงสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจับกุมได้ที่บริเวณชายหาดตาแหวนเกาะล้านตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งก็สืบเนื่องจากเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะมีกลุ่มขบวนการยาเสพติดลักลอบจำหน่ายยาเสพติดชนิดใหม่แฮปปี้วอเตอร์ตามสถานบันเทิงต่างๆในพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นจำนวนมากค่ะ ยาเสพติดชนิดดังกล่าวสามารถผสมขึ้นมาเองได้โดยใช้สารเสพติดหลายชนิดเป็นส่วนประกอบก่อนจะนำมาชงกับน้ำร้อนหรือว่าผสมกับน้ำหวานดื่มกิน ยาเสพติดชนิดนี้จะออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเมื่อเสพเข้าไปก็จะมีอาการเคลิ้มนะคะสนุกสนานจึงกลายเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติอย่างรวดเร็วมีแนวโน้มจะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างขึ้นค่ะ นายสรายุทธผู้ต้องหารายนี้เป็นคนกลางคอยกระจายยาเสพติดดังกล่าวให้กับกลุ่มลูกค้าตามสถานบันเทิงจนนำมาสู่การเข้าจับกุมพร้อมกับตรวจยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดิน2หลังรถยนต์1คันรถจักรยานยนต์3คันและทรัพย์สินมีค่าอื่นๆอีกหลายรายการรวมมูลค่ากว่า9ล้านบาท จากการสอบสวนนายสรายุทธให้การรับสารภาพนะคะเบื้องต้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ